สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เดินฝ่านาข้าวขึ้นมานะครับเป็นข้าวดอย นะฮะข้าวดอยข้าวไร่ นี้อยู่ที่ อำเภอแม่แจ่มครับ
เอาไปก็เดินไป เดินไปเนี่ย แต่คนนี่อย่าให้อยู่ตรงกลางให้อยู่ในขดสามส่วน ครับ
พอแล้วแม่
โอเค
ก็เดินลัดเลาะมาถ่ายหมอกครับ นู่นนะครับทะเลหมอกอยู่ข้างหน้านะฮะ ที่อำเภอแม่แจ่มครับ เดี๋ยวดูซิหลังหัวโค้งนั้นจะมีอะไร นะครับนี้เป็นนาข้าวนะครับ ข้าวดอย ให้เห็น นี่ครับข้าวดอยครับ ข้าวไร่ข้าวดอย รสชาติมันจะหนึบๆกว่าหน่อย เสียงนกร้องครับเดินไปตามถนน เป็นไม่ใช่ถนนนะครับเป็นทางรถเข้าไปขนเข้า พืชเกษตรเขานะครับ คนเมืองอย่างเราก็ มาดูทะเลหมอกชาวบ้านเขาอาจจะเห็นทุกวันนะครับเขา มาดูอะไรกัน ผมไม่รู้เสียงกล้องจะเก็บเสียงนกได้ปะ แต่ โอ้ ดอกหญ้าตรงนี้สวยมากเลยครับ สะท้อนในเงาแสง เดี๋ยวผมมุ่งหน้าต่อตรงนู้นนะครับ ครับภาพเบื้องหน้าคือทะเลหมอกที่ อำเภอแม่แจ่มนะครับจังหวัดเชียงใหม่ ตรงปลายสุดนะครับมี เถียงนาเล็กๆนะครับ ตรงนี้เป็นเขาปลูกข้าวไร่กันนะฮะ นี่ครับทะเลหมอกฟุ้งมาจากนี้ด้านหลังนี้ก็จะเป็น หมอกคลุมเป็นกว้างนะครับเป็นเมฆแล้วนะครับตอนนี้ บรรยากาศยามเช้าครับ เห็นนี่เป็นยอดรวงข้าวนะครับ เราพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับผม